เริ่มครับ
มาถึก
โอ้แม่นจริงเลยครับโอ้แม่นจังเลยครับ
เฮ้ยว่าล่มอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาได้
เฮ้ยมาถึกอ่ะ
อืมกินมาม่าดีกว่า
เฮ้ยมาถึกอ่ะ มาถึก ครับ อันนี้ได้กินพ่อข้ามไปพอถึกตอนนี้ละ
เฮ้ย
ไอ้เข้าไป
อืม
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยลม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 
ไปเลย
เร็ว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 
เร็ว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 
เฮ้ยเฉียดเฉียดเฉียด
ลบเสีย
เฉียดเฉียดเฉียด
ลบเสีย
เฮ้ย
วางค่ะวางค่ะ
ไปค่ะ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  อากาศร้อนๆกินน้ำก่อนดีกว่า
เบอร์เจ็ดข้างหน้าค่ะ
กินแบบใจเย็นเชื่อๆเลยเดี๋ยวนี้
ดับฝัน
ข้างหลังว่าต้องฝ้าวเด้อ
สปายมาสปายมาเลยลูกได้แล้วสปายมาเลย
ยังว่านี่จิบน้ำแป๊บเดียว เอา ไอ้ เฮ้ย
สปายยังไม่ได้กินเลย
กระปิ้นไปกระปิ้น
โอ้โหอาวี่ได้อีกแล้วเหรอลูก
ครับ
โอ้โหกินอะไรดีโอ้กินไก่เหรอครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฉียด
อะไรอ่ะ
เนี่ยแล้ว เอาไปสู้เอาไปสู้เอาไปสู้
อาวี่เบอร์อะไรครับ
น้ำฟันน้ำฟัน เบอร์หนึ่งครับ
โอเคครับ อาวี่มาไกลอาวี่มาไกล อาวี่เร็วๆอย่าให้พ่ออุ้มได้กินอาวี่เร็วๆอย่าให้พ่ออุ้มได้กิน เร็วๆลูกเร็วๆพ่ออุ้มได้กินเยอะแล้วนะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้มีอยู่ดีแล้วเนาะ
ยิ้มนี่แหละ น้องตันได้กินมากินเลยน้องตันมากินเลยลูกตันเบอร์อะไรครับ
สองครับ
เบอร์สองเอาถ้วยเบอร์สองเลยครับ
เอ้ย
ตันมาพอได้แล้วตันไม่ได้กิน จะเลี้ยงตัวเด็กซัว จะได้กินว่าน้องมือดีเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
เพอร์เฟกเบอร์อะไรลูก
เบอร์หกครับ
เบอร์หกครับ
อืม ยังบอกเลย บอกว่าจะบอกเลย
โอ้ มีอะไรจะบอกคนข้างหลังไหมคะ
เอา
อืม ยังผ่านเลยยังไม่อิ่ม
วางวางวาง วาง
ห้ามหิวน้ำแล้วไม่กินน้ำ
โอเคครับ
ดำ
ดับฟันเลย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  เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ดับฟันดับฟันดับฟัน
วางค่ะวางเขาได้แล้วค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะ
เติมน้ำใส่แก้วก่อนแล้ววะ
ไปเร็ว นะครับ
โอ้บัง เอามีขึ้นแม่นหรือว่า เขายังไปต่อได้นะครับกินน้ำดีกว่า
ดับฟัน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 
ยังไม่ยังยังลูกกินต่อกินต่อยังไม่ล้มครับ
เฮ้ย
มีอะไรอยากจะบอกไหมครับ ล้มแล้ว
ยังไม่ได้บอกเลย
โอ้โหครับเติ้ลของเรา
ดับฟันเติ้ลกันดับฟันเติ้ลกัน โอ้ยเด็กเก่งเด็กหน่อยก็ดีนะ
เร็วๆผมจะกินก่อน
กินมาแล้วหนึ่งคำ โอ้ยมีอะไรกินได้แต่น้ำ จะเฝ้าด้วยล่ะว่าท่านได้ส่งเมียอยู่ บังเฝ้าล่ะเพราะท่านได้ส่งเมียอยู่ อืม เอาแซ่บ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  อ่า สบายใจเถอะครับ เอาลูกศิษย์แซ่บเหรอ
เอาไม่ไปได้เลย
ว้า
ไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้กินสิดีกว่า
ดับฟันน้ำมีดับฟันน้ำมีอยากกินน้ำเดียว
เอาพี่ยังไม่ได้กิน เอาพี่เขาว่าละครับ น้องเติ้ลพี่เติ้ลซ่อมพี่เติ้ลอยู่ตรงไม่ครับพี่เติ้ลอยู่ตรงนี้โอเค โอ้นั่งสบายใจเลยครับท่านประธานเติ้ลครับ
นั่งจิบน้ำซิว
ต่อไปว่าจะได้กินน้ำมันยังไงซื้อต่อไปว่ามี ดับฟันว่าเป็นกีฬา
ถ้าจะกินแต่หาไฟไม่พอ
วางวางค่ะวางเขาได้แล้วค่ะ
เสียง
สปายอัดเพอร์เฟกขยับกระปิ๊บไปอีกหน่อยลูกมันน้อยเกินไปเพื่อนไม่ได้กินโอเคครับ เอามานี่
สบายกินแบบสบายใจเฉียบเลย
เริ่มอัพเลเวลแล้ว อ่าเริ่มเลยครับ
โอ้ท่านเลยกินทอดไข่น้ำโอ้ไก่ก็มีตัวนี้ ปาด ไก่มันแต่แซ่บแต่ว่า อืม อ่า สบายใจเฉียบเอ้ย
<laughs>